สวัสดีครับ ผมฟงพินครับ มื้อนี้ครับขนาดสามฟุตนะครับ มาส่งลูกค้าเอ่อ จังหวัดเลยครับ มาทางอำเภอนาด้วงนะครับ ตัวนี้ก็ใส่รถไถน้อยครับสิบแปดแรงครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่น นะครับ ขนาดสามฟุตเราทำการตีเลยครับนวดเลยนะครับ ก็ต้องล่อรอบของเครื่องไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า เครื่องเครื่องนวดแต่บ่มีปัญหาครับ มันก็ เดี๋ยวพาเบิ่งเข่าครับ เข่าที่ออกแดงๆนะครับ เอ่อแต่ก็ออกมาสวยครับ โอ้ ได้อยู่
ได้โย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 
ค่อยไปเอาเพราะว่าร่มมัน นะครับ ก็ ทำการนวดนะครับ <laughs> มันยกนิ้วโป้งให้เลยครับ เออ นะครับ ก็ เข่าแล้วเกี่ยวไว้เป็นเดือนแล้วครับ ใส่ก็รถน้อยนะครับที่แรกก็ติใส่คันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วทีนี้เรามีรถสองคันครับ ถามว่ามาใส่คันนี้ไหวบ่ ก็บ่มีปัญหาด้วยล่ะครับ นั่นแหละครับระยะฟังพุ่งไป นะครับ ก็ซอยไปตามกำลังรถครับ บ่ได้รีบเร่งมัน นะครับ เขาจะเป็นเกี่ยวไว้โดนครับแต่ฝุ่นอาจจะหลายเนี่ยนะครับ เออนั่นแหละครับ ก็ ใส่ได้ครับเครื่องนวดเขาบ่มีปัญหาครับยกเว้นแต่ว่าเอ่อรถลูกค้า นะครับเอ่อ กำลังเขาบ่หลายเขาก็ค่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ เราบ่ต้องไปเร่งอย่างมัน นะครับ เสียงลมเสียงอะไรนี่หวานครับ เครื่องเงียบครับผม เขาจะเป็นเม็ดเขาเม็ดใหญ่ๆครับ เออ ก็ ยับตึบ นั่นแหละครับ นะครับผมไปเบิ่งใน นี่ก็บ่โดนครับ เอ่อฟางอาจจะหลายหน่อยนึงนะ เออนะครับ เม็ดอาจจะบ่หลายนะครับเพราะว่าเป็นเขา หน้ามันล่ม นะครับ โอเคนะครับเนาะถ้าสนใจจังใดก็ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ